นิทานครอบครัวนายช่างที่มีความสุข กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนายช่างหนุ่มชื่อว่า ที ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามทีเป็นคนเก่ง และมีฝีมือในงานก่อสร้างเขามีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมีภรรยาชื่อ มะลิ และลูกสาวน่ารักชื่อ พิม ทุกวันทีจะออกไปทำงานสร้างบ้านให้กับชาวบ้าน ในหมู่บ้านเขาใส่ใจ ในทุกๆรายละเอียดของงานไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้การวางอิฐ หรือการขัดเสาทุกงานที่ทำนั้นเต็มไปด้วยความรัก และความเอาใจใส่ ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำงานทีจะกลับมาบ้าน และใช้เวลาอยู่กับครอบครัวพวกเขามักจะนั่งล้อมวงกันรอบโต๊ะอาหารที่ทีสร้างขึ้นมาเอง และพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ภรรยามะลิจะทำอาหารอร่อยๆ ให้ทุกคนได้ทานส่วนพิมพ์จะเล่าเรื่องราวในโรงเรียนให้ฟังทุกครั้งที่ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันพวกเขาจะรู้สึกถึงความสุข และความอบอุ่นที่ไม่มีที่ไหนเหมือน วันหนึ่งทีได้รับการว่าจ้างให้สร้างบ้านหลังใหญ่ ให้กับครอบครัวในหมู่บ้านเขาต้องทำงานหนักขึ้น แต่เขาก็ยังคงให้เวลาแก่ครอบครัวเช่นเดิมทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงหัวเราะของมะลิและพิมพ์เขาจะรู้สึกมีกำลังใจ และพลังใจในการทำงานออกมากขึ้น ในที่สุดบ้านหลังใหญ่ก็เสร็จสมบูรณ์มันเป็นผลงานชิ้นเอกที่ทุกคนในหมู่บ้านชื่นชม แต่สิ่งที่ทีภูมิใจที่สุด ไม่ใช่บ้านหลังนั้น แต่เป็นความรักและความสุขที่เขามีให้กับครอบครัวของเขาเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของนายช่างทีผู้ที่มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย และอบอุ่น พร้อมกับครอบครัวที่รักของเขาทุกๆวันที่ผ่านไปทีรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่เขาได้รับ และได้มอบให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา นิทานจบลงด้วยคำสอนที่ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เราสร้างขึ้น แต่จากความรักและความอบอุ่นในครอบครัวที่เราแบ่งปันให้กัน